ลดมาหลายวิธีมาก ใครว่าอะไรดีพี่ก็ทานหมด แต่มันก็ไม่เคยได้ผลสักที
ไม่เคยได้ผลสักที
เคยลดน้ำหนักด้วยการทานยา แล้วมันเกิดโยโย่เอฟเฟกต์น้ำหนักขึ้นเยอะมาก
ไปใช้วิธีลดน้ำหนักที่ผิดวิธีก็ไปทานพวกยาลดน้ำหนักทำให้หนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วพอดีมันรู้สึกมันจะโยโย่นิดนึงอะจะโยโย่นิดนึงอะค่ะขึ้นมาเยอะมากเลยต้องมาขอคำปรึกษาจากที่นี่ค่ะ
ไม่ต้องท้อกับการที่เราลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้หมอมีโปรแกรม Signature Slim ที่จะช่วยทำให้เราผอมดูดี แล้วก็สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ
สองอาทิตย์แรกอะรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆน้ำหนักก็ลงตัวเบาก็เริ่มรู้สึกแบบเออชอบ
ตัวนี้ไม่ได้เป็นการทานยาลดน้ำหนักนะคะ เป็นโปรแกรมที่ลดน้ำหนักได้จริง แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ไม่โทรมไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์นะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยคือหมอออกแบบโปรแกรมนี้เฉพาะบุคคล
คลินิกของคุณหมอลูกหนูเนี่ยเป็นที่เดียวที่พี่มั่นใจ เพราะว่าพี่ไปมาหลายที่แล้ว แล้วก็มีที่นี่แหละที่ทำให้พี่ประสบผลสำเร็จที่อย่างที่พี่ต้องการนะคะ
ใครที่อยากชมรีวิวการเข้าโปรแกรม Signature Slim นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวหมอส่งรีวิวให้ชมนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกก็พบกันได้ที่ดรลูกหนู Liposuction and Weight Loss Center ได้เลย อย่าลืมนัดคิวเข้ามาก่อนปรึกษากันนะคะ